สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เรามาแนะนำรถยนต์มือสองค่ะ ราคาเบาๆนะคะทุกท่าน คันนี้เป็น โตโยต้า แคมรี่ นะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ขับขี่ดีมากเลยนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์หายห่วงค่ะ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีนะคะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท แอร์เย็นค่ะ เย็นฉ่ำทั้งคันนะคะทุกท่านใช้งานได้ปกติ แรงทนประหยัดด้วยนะคะทุกท่าน โตโยต้า แคมรี่ นะคะ รถยนต์ปี เก้าหก ค่ะทุกท่าน ขับไปได้ทั่วประเทศนะคะ ทางใกล้ทางไกลไปได้มีตังเติมน้ำมันกันนะคะทุกท่าน ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ สีสันรอบคันก็ยังดูดีค่ะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างมีซีดบ้างตามกาลเวลานะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของรถยนต์มือสองราคาหลักหมื่นนะคะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในยังสวยสะอาดแบบเดิมๆเลยนะคะ ใช้งานปกติค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ สวยสะอาดตาคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ สี่หมื่นแปดพัน บาท ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไม่ควรโอนมัดจำนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ